ศึกษาก่อนสะสม กับอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นพบกับพระผงลีลา เนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญ จังหวัดนครปฐมวัดกลางบางแก้วอันนี้เป็นพระผงลีลาดูความ ธรรมชาติการสร้างดูยันนี่เป็นยันปั๊มนะครับนี่ ถ้ายุคต้นๆท่านจะเป็นยันจานมือระยะกลางๆหน่อยก็จะเป็นยันปั๊มนี่คือพระผงลีลาหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม พระลีลา ข้างตารางตารางเป็นข้างๆนะครับตารางข้างเม็ดมีเม็ดมีเม็ดด้วยแล้วก็เป็นตารางด้วยนี่คือพระผงลีลาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมเนื้อผงยาจินดามณีสำนักต้องวัดกลางบางแก้ว วงการพระเครื่องรู้จักผงยาจินดามณี ต้องเป็นของสำนักวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม ตั้งแต่ยุคของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นต้นมานี่คือพิมพ์ ลีลา เนื้อจินดามณี ยุคกลางๆเชิญชมแล้วก็สามารถที่จะ ศึกษาก่อนสะสมสามารถที่จะเข้ามาเช็คสอบถามพระเครื่องของท่านได้ถ้าท่านมีพิมพ์ เช่นเดียวกับที่อาจารย์แจ็คกี้โชว์อยู่นี้ก็สามารถนำมาสอบถาม ตรวจเช็คได้นะครับใต้กระทู้นี้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ